ด่วนอัยการสั่งฟ้องคดีแตงโม นิดาแล้วหลังเลื่อนมา 3 ครั้ง วันที่ 3 สิงหาคมอัยการจังหวัดนนทบุรีแถลงสั่งฟ้องเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโม นิดานักแสดงสาวซึ่งอัยการดาวอัยการจังหวัดนนทบุรีอัยการผู้ดูแลสำนวนคดีแตงโมและนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกำลังแถลงความคืบหน้าของคดีแตงโมคดีแตงโมมีคำสั่งเลื่อนมาแล้ว 3 ครั้งคือเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมซึ่งอัยการมีคำสั่งเลื่อนโดยให้เหตุผลว่าอธิบดีอัยการภาค 1ยังพิจารณาสำนวนไม่เสร็จและหลังจากนั้นครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนถูกสั่งเลื่อนอีกครั้งเนื่องจากพนักงานสอบสวนส่งสำนวนที่ให้สอบสวนเพิ่มเติมกลับคืนมาระยะกระชั้นชิดทำให้อัยการพิจารณาไม่ทันและครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมสาเหตุมาจากการพิจารณาสำนวนบางส่วนซึ่งเป็นขั้นตอนตามปกติผู้ต้องหาที่ตำรวจแถลงก่อนหน้านี้ประกอบไปด้วย 1. ป.นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ 2. โรเบิร์ต นายไพบูลย์ ตีกาญจนานันท์ 3. กระติก นางสาวอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ 4. แซน นายวิสาพัฒน์มโนมยรัตน์ 5. จ๊อบ นายนิทัศน์ เกียรติสุทธิสาธร 6. เอ็ม นายพิมพ์ ธรรมธีรศรีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ